สวัสดีครับ อันนี้ก็กลับมาเปิด Brothers War อีกกันสักรอบนะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของ Brothers War แล้ว อันนี้เป็น Brothers War นะครับ มี The ด้วยนะฮะ Bundle Gift Edition นะฮะซึ่งซึ่งจะแตกต่างจาก Bundle ธรรมดาก็คือจะมีเอ่ออันนี้ครับ มี Collector ไหนวะซอง Collector <laughs> เอ่อน่าจะอยู่ในในนี้แหละครับ ก็คือมีสิบสองเอ่อ Collector มีไหมเนี่ย นี่ฮะ คือไม่ได้ใส่รูปมาให้นะ จะบอกแค่ว่าบวก Collector Booster อีกหนึ่งซองนะซึ่งสิบห้าใบนะครับ ในรูปไม่ไม่มีบอกด้านหลังนะ เราก็จะมีการ์ด Transformer นะครับ เป็นฟอยล์นะฮะก็มาลุ้นกันว่าจะเป็น Treasure Card หรือว่าแบบธรรมดานะฮะ แล้วก็กล่อง bundle ปกตินะครับ แล้วก็ลูกเต๋านะครับ รุ่นลูกเต๋าไม่รู้จะเหมือนกับ รุ่นปกติหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค แกะไปเลยโอเค ทุกอย่างก็จะมาเป็นแบบฮะเป็นแบบไฟฟอยล์นะ กล่องก็ออกฟอยล์ๆนะ เหมือนกับ gift bundle ปกติครับ ก็จะมีโปสเตอร์เออร์ซ่าให้ด้วยนะฮะ ร่างนี้ค่อนข้างหายากแล้วด้านหลังจะเป็น Optimus Prime นะฮะ โอเค ตอน bundle ไม่ได้แกะให้ดูนะ แล้วก็ตามนั้นนะ โอเค ดูข้างในกัน ก็เป็นรูปของตามธีมนะฮะ Brothers War ข้างในก็เหมือนเดิมมีกล่อง กล่องแยกนี้น่าจะเป็นการ์ด divider นะครับ แบบประหยัดประหยัดนะฮะ ก็จะมีเมกาทรอนกับ Optimus Prime นะฮะส่วนด้านหลังข้างด้านในก็จะเป็นลายกล่องนะครับ กระดาษลัง พวกนี้ก็มีเคาน์เตอร์นะครับ ก็ใช้กันตามสะดวกนะสำหรับของแถม โอเค ต่อไปก็จะมี collector หนึ่งซอง แล้วก็ set booster อีกสี่แปดอีกแปดซองนะครับ แล้วก็ promo นะของเรา แล้วก็ลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋านั้นจะแตกต่างนะฮะนี่ครับจะมีเป็นลายเอ่อของ Optimus ของ Transformer แทนนะครับ ถ้าเป็นลูกเต๋าของ bundle ปกติก็จะให้เป็นของเป็นลายของเอ่อตามชุดนะครับเนื้อจะเป็นลายเอ่อสีฟ้าแดงนะครับตามธีมของ Optimus นะฮะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเคล่านะครับ แล้วก็ใบปิดโฆษณานะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ก็จะเป็น basic land หลังเออแล้วก็หลังเคล่านั่นจะเป็น basic land foil นะฮะ อันนี้ basic land ธรรมดานะครับ ก็ไม่ต้องแกะมันนะฮะอาจจะแกะแค่เคล่าก็ได้ โอเคเรามาดูกันว่ากาชาการกาชาได้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยว collector ไว้ทีหลังแล้วกัน ก็เริ่มจากเซต booster นะครับ เซต booster ก็จะมีพิเศษก็จะเป็นการ์ดลายเซ็นด้านหลังกับ The List นะครับ ซึ่งชุดนี้จะมีการ์ดสองหน้ามาด้วย ก็คือมันจะมีการ์ดหลอกว่าเป็น The List นะฮะ อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ The List แน่นอน แล้วก็ลุ้นด้านหน้า โอเค อันนี้จะเป็นไซอะไรสักอย่างหนึ่งนะ Cyclonic Caller หรือเปล่านะฮะจำชื่อตรงๆไม่ได้ land นะครับแล้วก็จะมี common com ประมาณ เจ็ดถึงแปด ใบนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วก็แปดนะฮะแล้วต่อไปก็เริ่มลุ้นนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับนี่ครับ โซ่ ไกด์ lantern นะครับ เป็น Retro Artifact ครับ ซึ่งไม่สามารถใช้ใน Standard ได้นะครับ วิธีการแยกก็สิ่งใช้ใน Standard ได้ก็จะอยู่ดูที่ symbol นะครับ แบบนี้ก็คือสามารถไปเล่นใน Standard นะฮะไม่โฟกัส โอเค จะเป็นฟัน เป็นฟันเฟืองโดนผ่าซี่ <laughs> ส่วนอันนี้จะเล่นไม่ได้นะครับ เป็นฟันเฟืองตรงๆไปนะฮะ สามารถใช้ได้ใน format ที่การ์ดพวกการ์ดชื่อนี้ในอยู่ใน format นั้นนะครับ และก็ต่อไปก็จะเริ่มลุ้นแล้วนะครับ Clay Champion นี้เป็น Mystic นะครับ ไล่ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตามเขียวๆที่ไล่ใบนี้นะครับ จะ put สาม put หนึ่งหนึ่งสามเม็ดใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสมมติเราไล่สองสีเขียวเลย ตัวนี้ก็จะออกมาเป็นแปดแปดนะฮะ แล้วก็สามารถที่จ่ายเพิ่มได้นะครับ ก็คือสามารถไปอินเป็นล้านเขียวล้านเม็ดก็ได้เป็นพลังตามจำนวนนั้นนะฮะส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือจ่ายขาวๆนะครับ ก็คือแตกตรงข้ามกับเขียวๆ ถ้าขาวๆจะพุทเม็ดให้ตัวอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวนี้นะฮะ ก็ตามนั้นเลย โอเค เราจะมีฟอยล์นะครับ Sibling Rivalry นะครับ เป็น Common แล้วก็เป็นโทเค็นนะครับ โทเค็นอยู่กับตรงไหนดี อยู่กับ land แล้วกัน โอเค ไปต่อ เดี๋ยวจะเริ่มไปเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเริ่มดูสล็อตแล้ว ด้านหลังเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องรู้ the list นะครับ หก เจ็ดนะครับ แล้วก็แปดไปเลยนะฮะ ไปที่แปดจะเป็น Retro Artifact นะฮะ แต่ก็แล้วแต่ว่าบางทีเราก็จะได้ Double Rare นะฮะ อาจจะอาจจะเป็นใบที่เจ็ดที่เป็น Retro นะครับ Perennial Behemoth นะฮะ อันนี้เป็น rare นะฮะ ตายแน่นอนนะฮะ Battery Bearer นะครับ แต่ก็อาจจะมีอนาคตนะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นอะไรนะ Crucible นะฮะ เวอร์ชัน Creature Big Command ด้านหลังก็ยังไม่ใช่ The List นะครับ แปดนะครับ อีกหรือเปล่า As Not นะครับ เป็นแค่แล และก็ฟอยเป็น Swiftfoot Boot นะครับ แต่ว่าในเซต booster โอกาสได้ลายเซ็น เอ้ย ได้ run number เขาว่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่า run number น่าจะอยู่ใน collector เท่านั้นนะครับ เลเวทนะครับ อ่า อันนี้มีสิทธิ์ลุ้นเป็น The List นะครับ แต่ว่าก็มีสิทธิ์ลุ้นที่ไม่ใช่นะครับ ว่าจะมีชุดนี้มีการ์ดแทนสองหน้าด้วยแปดนะครับ ได้แลเป็น Retro Artifact นะครับ สีขาวเป็น Kela Reconstruction นะครับ ตายนะฮะ ฟอยสีแดง Forage นะครับ อันนี้เป็น Common และก็ The List หรือเปล่านะฮะ น่าจะใช่ Graceful Antelope นะครับ เป็นแรด้วยนะฮะ The List Rare Planeswalk นะฮะ ก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเพนตัวนี้เขาไม่สามารถโดนบล็อกได้นะครับ ลายสีได้ เพื่อตัวนี้ดีล combat damage ใส่ player สามารถที่จะให้ land กลายเป็น plains จนกว่าอันนี้จะตัวนี้จะหายออกจากออกจาก play นะฮะ คือถ้าตีเข้าก็ตีเข้าตลอดนะครับ The List Rare นะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้จะได้กี่ใบ อ่า รุ่น The List อีกแล้วนะฮะ อ่า ลายเซ็นด้วย อันนี้น่าจะเป็น Forest นะครับ ลายเซ็นปิ้นทองนะฮะ ก็ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีราคากันแล้วนะสำหรับการลายเซ็น ไม่มีใครเก็บนะ อ่า อันนี้ rare มาใบที่เจ็ดนะครับ ได้ double rare นี้เป็น rare จาก Commander Deck นะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่อยู่ใน Commander นะฮะ งงหรือเปล่านะฮะ สีขาวอีกแล้ว In the Trench นะครับ Mystic ไล่สามเหมือนกับ Glorious Anthem นะครับ เป็น Enchantment Creature you control บวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็จ่ายหกสามารถอม Non-Land Permanent ได้หนึ่งใบนะครับ เราก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และฟอยล์เป็นสีขาวอีก Prison Sentence นะครับ แล้วก็เฮ้ยสีแดงนะครับซับอันนี้เป็น The List นะฮะ Feldon of the Third Path นะครับ มาในเวอร์ชัน Commander ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็น The List นะครับ เป็น M ต้องอ่านไหม ถ้าเป็น M ก็อ่านหน่อยละกัน ไล่สามนะครับ ได้สองสาม Human Artificer นะครับ แล้วก็ไล่จ่ายสาม tap เราจะสร้างโทเค็นที่ Copy Target Creature ใน graveyard ของเรานะครับ แล้วก็ยกเว้นที่มันจะเป็น Artifact เพิ่มเข้ามานะครับ มี Haste แล้วก็ sac มันเมื่อจบ เมื่อเริ่ม next end step นะครับ ก็เฟลดอนที่เก่งกว่าเฟลดอนในใน Standard นะ แต่เฟลดอนใน Standard จริงก็ไม่น่าเกลียดนะครับ นี่เป็นฟอยล์นะฮะ land Artifact ลายสองนะ Transmogrant Cloud และก็ฟอยล์เป็น Caden Clear Cutter นะครับ เป็น prototype สีเขียว uncom อ่าอันนี้เป็นไม่ได้อยู่ด้านหลังนะครับ โทเค็นนะครับ อ่าอันนี้ใบที่เจ็ดอันนี้เป็น Beastwing มานะครับ ก็อยู่ในซอสเดียวกับไอ้การ์ดใน Commander เมื่อกี้นะฮะ อันนี้เป็นการ์ด Transformer Beastwing Cruel Tormentor นะครับ ลายหก เป็น Artifact Creature เป็น robot นะครับ แล้วก็ More Than Meets the Eye นะครับ ก็คือเวลาเล่นก็คือเราต้องจ่ายมัดค่าลายตามนี้นะฮะ ตรงนี้คือเป็นตัวหลอกนะครับ คือเขาจะเอาไว้กันว่าการ์ดค่า creature ที่ค่าไล่ค่าไล่สามขึ้นไปอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะไม่โดนฆ่านะฮะ ทั้งนั้นที่จ่ายแค่สี่อะไรอย่างเงี้ย สมมติค่าไล่ห้าขึ้นไปก็ได้ ฆ่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะไม่โดนนะฮะ ทั้งนั้นที่จ่ายแค่สี่ลงมานะ ก็ประมาณนั้น แล้วก็ทุกๆ end step ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม lost life อ๋ออ๋อ End Step ฝ่ายตรงข้ามจะ lost life นะครับ target หนึ่งคนนะครับ จะ lost ตามจำนวนที่คนนั้น lost life ใน turn นี้นะครับ ก็คือ lost เท่าหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่มี life lost เลยนะครับ ตรงนี้จะแปลงร่างนะครับ ซึ่งแปลงร่างเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากลุ้นใบต่อไปนะฮะ Swiftfoot Boots นะครับ โอเค ร่างนี้นะครับ Beastwing Adaptive Accelerant นะครับ เป็นเป็นรถถังนะฮะก็เกิดไม่มีใคร lost life ตัวนี้ก็จะแปลงร่างนะครับ ก็ เอ่อตอนเริ่ม combat ตอนเริ่ม combat ของเรานะครับ เราจะเลือก Flying หรือ Indestructible นะครับ เป็น Random แล้วตัวนี้จะได้พลัง ability นั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้ deal combat เอ่อ deal combat damage ใส่ player ก็จะแปลงร่างกลับนะฮะ ก็คือแปลงมาตีนะ <coughs> และก็ rare ของซองนี้เป็น Phyrexian Dragon Engine นะครับ การ์ดคู่ของมิชชานะครับ และฟอยล์เป็นสีดำนะ Trend Stalker เป็น Common แล้วก็ลุ้นหรือเปล่านะเอาไม่ใช่นะ นี่ครับ ก็มีโอกาสที่ด้านหลังเป็นการ์ด magic แต่ด้านหน้าจะเป็นแค่การ์ดแทนนะครับ ก็มาหลอกว่าเป็น The List นะฮะแล้วก็เดอะเอ่อเซตซองสุดท้ายนะครับ มากับ art ของ Helm of the Host นะครับ มีฟอยล์นะ แต่ land ชุดนี้ก็ไม่ได้มีราคาแล้วครับแปดนะครับแร่ Precursor Golem คือไล่ห้าได้สามสามสามตัวนะครับ แต่ว่าทุกคนเป็นเป้าเดียวกันนะ สีดำ Gixian Puppeteer นะครับ และและและฟอยเป็น Yotian Tactician นะครับ แล้วก็อันนี้ลุ้นนะฮะว่าจะเป็น The List อ่าไม่ใช่ละการ์ดแทนนะครับ โอเค สุดท้ายมาลุ้นที่ Brother War นะครับ แกะยากเหมือนเดิมนะ โอเค ได้แล้ว ด้านหลังก็เริ่มจากโทเค็นดังนั้นเราต้องลุ้นจากด้านหน้านะฮะหกครับ โอเคลุ้นตามนี้นะฮะ หลังจากนี้จะเป็นแรขึ้นไปนะครับ เอ่อ multicolor นะครับ Dead Boom Ritualist นะครับ อันนี้ตายนะฮะ Liberator นะครับ Urza Battle Thopter อันนี้ก็ กึ่งๆนะฮะ Disciple of Kelasnin นะเมื่อกี้ก็ได้ไปแล้วนะ ได้อีก ต่อไปจะเป็น Artifact นะครับ สองใบเป็น Common Uncom นะฮะ ต่อไปจะเป็นแรขึ้นไปนะครับ ไล่สองว่าวนะครับ Generator Generator ไขนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Transformer Megatron นะครับ และก็จบที่ Artifact Guild Lotus นะฮะ เป็นอาร์ตเก่านะครับ ก็คือ จะไม่ใช่ Run Number อยู่แล้วนะครับ โอเค ทำไมเขาบอกได้เพนได้ Transformer Foil ด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอลองเช็คดูหน่อย แต่แต่ว่า Megatron ไม่น่านับนะ เพราะว่าอยู่ใน Collector นะฮะ นี่ครับ Tradition Foil Transformer Card นะฮะ หรือว่าต้องอยู่ใน ซองนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คดูแล้วกัน นี่เป็นเคล่าแบบเรโทรนะครับ โอเคอยู่ตรงนี้นะฮะ Flame War Blast Veteran นะครับ โอเคแสดงว่าถ้าเกิดใน Battle War Gift Bundle นะฮะจะมี Transformer Foil อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใน Bundle ธรรมดาจะมีแค่ Queen Kera ใบเดียวนะครับ เสือเป็น Basic Land Foil นะฮะ โอเค อันนี้ก็ซองนี้ก็น่าจะเป็นแค่แลนธรรมดาเนี่ยก็ไม่ต้องแกะละกัน โอเค ครบแล้วนะครับ จบแล้วก็การเปิด Gift Bundle นะครับ ของ Battle War แล้วจะเป็น คลิปสุดท้ายของ Battle War แล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีของไม่มี product แล้วนะครับสำหรับ Battle War นอกจาก นี้นะครับ เพราะว่าเปิด Bundle ก็ แค่แตกต่างจากอันนี้คือแค่ไม่มี Collector หนึ่งซองเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ Transformer ไม่มีฟอยล์ให้หนึ่งใบนะครับ โอเค จบแล้วนะครับ เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ ใน Pre-release ของชุดล่าสุดเขามีโค้ดให้นะครับ เพราะแล้วว่าทางร้านใช้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาแจก ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ใคร ได้เท่าไหร่ก็เอาไปนะครับ นี่ครับ อันนี้โค้ดแรก พอร์ตเอานะฮะ โค้ดที่สองนะครับ โค้ดที่สามนะฮะ และโค้ดที่สี่นะครับ โอเค แจกสี่โค้ดนะครับ ว่าถ้าใครได้ใครใช้โค้ดไหนแล้วก็ลองพิมพ์บอกได้บอกก็ได้นะครับ ส่วนใครเอาไปใช้แล้วแล้วใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าถูกใช้ไปแล้วก็แสดงว่ามีคนใช้ไปแล้วนะ โอเคพบใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เย่ใครมาเนี่ย มีใครมาแอบดูเนี่ย